ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 2 ค่ำ เดือน 10 ปีฉลู ตรงกับวันการศึกษานอกโรงเรียน คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณทำงานสบายๆ ไม่ต้องทำงานหนัก ก็จะประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้าในงานที่ทำจะโดดเด่นกว่าคู่แข่ง มีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโชคทางด้านการงานแบบก้าวกระโดด ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเอ็นดูเป็นอย่างดี การเริ่มธุรกิจใหม่ๆในวันนี้จะรุ่งเรืองดีในอนาคตค่ะ การเงิน คุณละเอียดรอบคอบในการใช้จ่ายเงิน ประหยัดมัธยัสถ์ รู้คุณค่าของเงินเป็นอย่างดี ทำให้คุณมีเงินเก็บ และมีความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นอย่างดีค่ะ อย่าเพิ่งใช้เงินลงทุนใดๆในวันนี้ และอย่าเคี่ยวกับคนรอบข้างมากนักนะคะ ความรักและครอบครัว ใจเย็นๆหน่อยนะคะ บางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ก็มองข้ามไปบ้าง อย่าเอาจริงเอาจัง หรือเอาเป็นเอาตายกับมันมาก เพราะจะสร้างความทุกข์ให้กับคนรักและตัวคุณเอง มากกว่าที่จะเกิดประโยชน์อะไร คนโสด บุคลิกของคุณดูแข็งกร้าว และมั่นใจมากไป จนไม่มีใครกล้าเข้าหา ปรับท่าทีให้อ่อนโยนขึ้นสักนิดก็จะดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง โยกย้ายงาน หรือย้ายที่อยู่ บางคนย้ายไปอยู่ไกลถึงต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม มักจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น งานต่างๆที่ดำเนินอยู่ จะเข้ามาถึงจุดที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน หรือปรับสมดุลให้กับชีวิตทางการงานของคุณ การเงิน คุณผ่านความลำบากในเรื่องเงินทองมาอย่างเหนื่อยยาก วันนี้ความตึงเครียดทางด้านเศรษฐกิจของคุณจะคลี่คลายตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้คุณได้มีเวลาในการผ่อนคลายบ้าง มีเกณฑ์ได้ใช้เงินจำนวนหนึ่งในการพักผ่อนท่องเที่ยวกับครอบครัว ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัวอาจเกิดการขัดแย้ง บาดหมางกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนในครอบครัว ซึ่งขอให้ใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจา ก่อนที่เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนคนโสด วันนี้คุณหงุดหงิดง่าย จึงทำให้ไม่มีอารมณ์จะคิดเรื่องความรัก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่เกี่ยวกับการออร์แกไนซ์จัดงานแต่งงาน ขายของสวยงาม เครื่องประดับ จะโดดเด่นและก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ระหว่างความสัมพันธ์ฉันชู้สาวที่จะเกิดระหว่างการติดต่องาน ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาในงานได้ ขอให้ดูความเหมาะสมด้วยนะคะ การเงิน การเงินดีมีเข้ามาหลายทางและต่อเนื่อง คุณกระตือรือร้นในการหารายได้ ทำงานหลายอย่าง และมักจะเป็นงานที่ทำเงินให้กับคุณได้มากทุกงาน ต้องระมัดระวังเรื่องการทำบัญชี หรือการรับจ่ายเงินที่อาจจะเกิดความผิดพลาด ทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุ อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อประชาสัมพันธ์ จะทำเงินให้คุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณอยากค้นหาตัวเองมากกว่าที่จะคอยเอาอกเอาใจคนอื่น เพราะรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ความสุขยั่งยืนที่คุณตามหา คู่รัก ครอบครัว อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ไม่มีเรื่องรักโรแมนติก หรือความหวือหวาทางเพศ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานวันนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาช่วย คุณจะเจอคู่ค้า หรือผู้ร่วมงานที่เคี่ยว และใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณ หากคุณทำงานแบบตรงไปตรงมา ก็จะเสียท่าโดนเอาเปรียบได้ แต่คุณก็ฉลาดพอที่จะรู้ทัน และไม่หลงกลใครง่าย การเงิน การเงินดีขึ้นเป็นลำดับด้วยความขยันขันแข็งของคุณ คุณไม่หมิ่นเงินน้อย ทำงานทุกอย่างที่ได้เงินมาอย่างสุจริต แถมยังรู้จักใช้เงินอย่างรู้คุณค่า จึงทำให้เริ่มเก็บออมเงินได้ค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในระหว่างการทำงาน การเรียนต่อ หรือการเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ และมีเกณฑ์ได้คบหาพัฒนาให้เป็นรักที่ยืนยาวได้ คนรัก ครอบครัว ช่วยกันทำมาหากินอย่างกระตือรือร้น เพื่อสร้างครอบครัวในฝัน สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและรวดเร็ว คุณเพียงเดินตามแผนที่วางไว้ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดด คุณมั่นใจตนเองและขยันสุดๆ จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะ อย่าเพิ่งซื้อของที่มีราคาสูง หรือให้ใครหยิบยืม พยายามอย่าสร้างหนี้ในวันนี้ ควรอยู่นิ่งๆ เพราะมีเกณฑ์ที่เงินจะขาดมือ ถูกโกง หรือทำให้คุณต้องปวดหัวกับการหมุนเงิน วันนี้ก็หาเงินยากด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว อยากจะได้ใจใคร วันนี้ต้องตื้อเท่านั้น เช้าถึงเย็นถึง ทุ่มเทเต็มที่ จึงจะสำเร็จ ส่วนคนที่มีคู่ ความรักของคุณมีความสุขสมหวังดี อาจชวนกันทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเสริมความสัมพันธ์ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่คุณทำมานานประสบความสำเร็จสักที วันนี้คุณเหมือนได้ปลดแอกจากงานที่หนักอึ้งและสร้างความกดดันมาให้คุณอย่างยาวนาน และคุณก็เพียงแต่รอรับผลอันหอมหวานจากความสำเร็จเท่านั้น การเงิน จะเกิดความขัดแย้งกันทางด้านการเงินกับหุ้นส่วน หรือผู้ใหญ่ญาติมิตร คุณค่อนข้างดื้อรั้นและถือทิฐิทำให้การเงินตึงมือ เงินที่คาดหวังว่าจะได้ ก็จะพลาดไปเพราะการยอมไม่เป็นของคุณ ลดความเอาแต่ใจเพื่อผลประโยชน์ก็จะเอาตัวรอดได้ค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักเหมือนบุพเพสันนิวาส คนที่เหมาะสมกับคุณจะเวียนมาพบ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวจนคาดไม่ถึงก็ได้ วันนี้ให้สอดสายสายตาให้ดีนะคะ ส่วนคนรัก ครอบครัว โชคดีจะมีแก่ครอบครัวของคุณ อาจได้ไปท่องเที่ยวร่วมกันเป็นครอบครัว หรือคนในครอบครัวมีลาภลอยก็ได้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ระวังการถูกหลอกให้หลงทาง ถูกอิจฉา ใส่ร้าย เกิดความลังเลไม่มั่นใจในการตัดสินใจเรื่องงาน อย่าเพิ่งเซ็นสัญญาใดๆในวันนี้ เพราะมีเกณฑ์ผิดพลาดสูง หากเป็นงานที่มีคู่แข่ง ก็อาจต้องทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ในวันนี้ไปก่อนค่ะ การเงิน คุณต้องระวังคดีความทางแพ่งที่จะเสียเปรียบ และมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจำนวนมาก มีหนี้สินพอกพูน คุณวิตกกังวล กลัดกลุ้มในเรื่องการเงิน อยากจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็กลัวจะผิดหวัง ทำให้ไม่มีใจจะแก้ปัญหาที่มีอยู่ การหมุนเงินติดขัด และยังต้องเสียเงินไปในเรื่องสุขภาพอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่คุณจะตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ และเขาก็ดูจะสนใจคุณเช่นกัน ให้ลองหาวิธีสานสัมพันธ์เลยนะคะ ส่วนคู่รัก คุณจะได้รับของขวัญจากคนรัก เป็นของมีค่า ของสวยงาม อาจจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นในวันนี้ได้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความใส่ใจจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเด็ก ครูอนุบาลจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในวันนี้ อย่าคิดมาก เพิ่มความมั่นใจในการทำงานตรงหน้า คุณทำได้ดีกว่าที่คุณคิดค่ะ การเงิน คุณขยันมาก ทางใดที่จะได้เงิน คุณทำหมด ทำให้รายได้ของคุณสูง ทั้งคุณยังฉลาดในการบริหารการเงิน ต่อยอดเงินที่ได้มาให้งอกเงยเพิ่มขึ้น วันนี้ไม่ใช่เพราะดวง แต่เพราะความขยัน อึดทนของคุณล้วนๆ แต่อย่าหักโหมจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม่สบายได้ค่ะ ความรักและครอบครัว คนมีคู่อาจจะอยู่กันแบบสังกตาย เบื่อหน่ายกัน เป็นวันที่ไม่มีความโรแมนติกให้เห็นสักเท่าใดนัก บางทีก็เพราะความคาดหวังต่อกันและกันที่สูงจนเกินไป ส่วนคนโสด คนที่ชอบ เขาก็ไม่ชอบเรา คนที่ไม่ได้มีใจก็ตามตื้อไม่เลิก บางทีอะไรๆก็ดูไม่พอดีเอาซะเลย สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 4:31 น.ถึง 6 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ